สวัสดีจากฟินแลนด์ค่ะ ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับใครที่เพิ่งแวะผ่านเข้ามานะคะ หรือว่าบังเอิญมาเจอคลิปมนนะคะ ช่องมนจะเป็นช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับประเทศฟินแลนด์เป็นส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีแนะนำแหล่งท่องเที่ยวค่ะ อาหารแล้วก็มีแชร์ประสบการณ์บ้างเป็นครั้งคราวถ้ามีโอกาสนะคะ รวมไปถึงวิถีชีวิตตามฤดูกาลนะคะ อย่างเช่นหน้าร้อนมันก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการเก็บบลูเบอร์รี่ขาย เก็บเห็ดขายประมาณนี้นะคะ ก็มีทั้งสาระและก็ไร้สาระปนเปกันไปนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ มนก็จะมาเล่าประสบการณ์การฝากท้องและก็คลอดลูกที่ฟินแลนด์นะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะ มนไม่ได้มีประสบการณ์เยอะนะทุกคน เพราะว่ามนมีลูกแค่คนเดียวนะคะ <laughs> ก็จะเล่าไปตามประสบการณ์น้อยๆที่มนมีนะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะ คนไหนที่กำลังจะเดินทางมาอยู่ฟินแลนด์นะคะ การฝากท้องที่นี่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ก็จะมีค่าใช้จ่ายช่วงที่เราคลอดนะคะสำหรับค่าคลอดเนาะ เดี๋ยวมนจะค่อยๆเล่าไปนะคะ มีเรื่องของสวัสดิการด้วยเนาะ เดี๋ยวจะเล่าตั้งแต่การฝากท้องนะคะ ที่นี่เขาก็จะฝากกับหน่วยงานที่ชื่อว่าเนวลานะคะ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ดูแลคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ดูแลกันไปจนลูกหกขวบนะคะ ทุกอย่างฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
หลังจากที่ฝากท้องได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ก็จะมีนักจิตวิทยามาพูดคุยที่บ้านนะคะ มาเยี่ยมมาดูว่าสุขภาพจิตของคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไงนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสภาพแวดล้อมภายในบ้านนะคะ มาดูว่าเรามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนในการเลี้ยงลูกนะคะ
ฝากท้องที่นี่กับที่เมืองไทยเหมือนกันไหม อันนี้มนไม่มีประสบการณ์อย่างที่บอกนะคะ ไม่เคยคลอดลูกที่ไทยมาก่อนเนาะ แต่มนว่าการแพทย์ก็น่าจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ที่เคยคุยกับเพื่อนๆนะคะ ที่เขาเคยคลอดลูกที่ไทยแล้วก็มาคลอดที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ หลายคนเลยเขาบอกว่าเขาชอบหมอทำคลอดที่เมืองไทยมากกว่าที่นี่นะคะ มันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงเนาะ แต่ว่าหมอที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้เราคลอดเองโดยธรรมชาตินะคะ การผ่าคลอดเนี่ยหมอจะผ่าให้เฉพาะกรณีที่เรา ครรภ์มีปัญหานะคะ ถึงจะได้ผ่านะคะ เราจะเลือกไม่ได้ว่าเออเราจะผ่าคลอดนะ เราจะไม่คลอดธรรมชาติอย่างนี้นะคะ อย่างเมืองไทยเราเลือกได้เนาะ จะคลอดเองหรือว่าจะผ่า บางคนก็อาจจะมีความเชื่อเนาะ ไปดูดวงหาฤกษ์หายามอะไรอย่างเงี้ยให้คุณหมอผ่าให้นะคะ ที่นี่ทำไม่ได้นะคะ ถ้าจะผ่าก็คือส่วนมากที่หมอผ่านะก็คือเป็นเคสที่มีปัญหานะคะ อย่างของมนเนี่ยก็ได้ผ่าคลอดนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เผื่อว่ามีใครที่กำลัง ตั้งท้องอยู่นะคะ แล้วก็มีอาการแบบนี้นะคะ ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ ตอนที่มนท้องได้ประมาณสัปดาห์ที่น่าจะ สามสิบหก สามสิบเจ็ด นี่แหละนะคะ ถ้าจำผิดนะคะ ไม่แน่ใจว่าจำถูกไหม ก็มันมีอาการคันตามฝ่ามือแล้วก็ฝ่าเท้านะคะ วันนั้นอะที่มันคันอะมันไปเก็บเห็ดนะ อันนี้เก็บเห็ดยันคลอดนะทุกคน <laughs> ลูกออกมานี่เขาตั้งชื่อให้น้องเห็ดเลยค่ะ ตอนนั้น ไปเก็บเห็ดกลับมา เออ แล้วก็ตอนกลางคืนมีอาการคันที่ฝ่าเท้าแล้วก็ฝ่ามือ ตอนแรกก็ไม่คิดอะไรเนาะ ก็คิดว่าตัวเองแพ้อะไรหรือเปล่านะคะ ตอนเช้านะคะ ก็โชคดีอย่างหนึ่งคุยกับเพื่อนคนนึง เขาก็เลยทักมาว่าเฮ้ย อาการอย่างเงี้ยมันผิดปกตินะ ต้องโทรหาคุณหมอนะ มันก็เลยลองโทรไปแล้วก็ เล่าอาการให้เขาฟังนะคะ คุณหมอก็รับวันนั้นเลยนะคะ ให้เราไปนอนที่โรงพยาบาลวันนั้นเลย แล้วก็ตรวจเลือดตรวจทุกอย่างเลย ปรากฏว่า คุณหมอบอกว่าเป็น มันไม่ไม่แน่ใจว่า ภาษาที่ถูกต้องของทางแพทย์อ่ะเขาเรียกอะไรนะ แต่ว่ามันมีความผิดปกติของตับ ตับทำงานผิดปกตินะคะ แล้วก็ทำให้หลั่งสารอะไรสักอย่างนี่แหละออกมานะคะ ตอนนั้นคือตอนแรกอ่ะไม่คิดอะไร พอไปถึงหมอนะคือตกใจมากนะคะ เพราะว่าหมอเขาบอกว่าต้องให้ลูกดิ้นตลอดเวลานะ ต้องดูว่าลูกคุณดิ้นไหม แล้วเขาก็มาตรวจแบบแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ ทุกคนแบบว่า ตรวจทุกชั่วโมง ทุกครึ่งชั่วโมงก็ว่าได้นะคะ เขาจะมาดูว่าชีพจรของลูกปกติไหมนะคะ แล้วผ่าคลอดที่นี่เขาบล็อกหลังนะคะ ทุกคนไม่เจ็บนะคะ ถ้าใครกลัวเจ็บนะคะ อันนี้ยืนยันว่าไม่เจ็บเลยนะคะ ฉีดเข้าไปแล้วอุ้ยสบายเลยนะคะ ไม่เจ็บไม่ปวดเลย แต่พอตื่นขึ้นมานะ โอ้ย ฉันมีลูกคนเดียวพอแล้วชาตินี้นะคะ ไม่เอาอีกแล้ว <laughs> หมอที่นี่นะคะ ห้ามกินตับนะคะ ตอนท้องนะ เราจะเคยได้ยินที่ไทยหมอจะแนะนำให้กินตับ เพราะว่ามันมีธาตุเหล็กสูงใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ห้ามกินนะคะ เขาบอกว่ามันมีสารพิษตกค้างอยู่ในตับเยอะนะคะ แล้วก็ห้ามกินผักผลไม้ที่นำเข้ามาจากที่อื่นนะคะ ให้กินได้เฉพาะผักสดผลไม้สดที่ปลูกที่ผลิตในประเทศฟินแลนด์เท่านั้นเออนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ผักผลไม้นะ รวมถึงเนื้อสัตว์อะไรด้วย เขาแนะนำว่า ให้เลือกกินนะคะ เฉพาะที่ผลิตที่ฟินแลนด์ เพราะว่ามันมีความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ห้ามกินเห็ด เออ เห็ดป่าเขาห้ามกินนะ เขาบอกว่าในสมัยที่มันมีสงครามโลกนะคะ มันก็จะมีสารอะไรไม่รู้แหละ มันตกค้างอยู่ในผิวดินนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นอันตรายต่อคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ อันนี้เขาก็ห้ามกินนะคะ สำหรับสวัสดิการคุณแม่นะคะ หลายคนก็น่าจะเคยได้ยินนะคะ รัฐบาลเขาจะมอบกล่องของขวัญให้นะคะ
Baby Box นะคะ หรือว่ากล่องของขวัญจากรัฐบาลที่มอบให้กับเด็กเกิดใหม่ทุกคนในฟินแลนด์นะคะ นโยบายนี้นะคะมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะคะ โดยรัฐบาลนะคะเขาต้องการให้เด็กเกิดใหม่ทุกคนที่ฟินแลนด์นะคะ มีความเท่าเทียมกันตั้งแต่แรกเกิด และจุดประสงค์สำคัญก็คือช่วยลดอัตราการเสียชีวิตของทารกแรกเกิดนะคะ ในกล่องนะคะก็จะประกอบไปด้วยเสื้อผ้าเด็กอ่อนนะคะ ของใช้จำเป็นต่างๆนะคะ ซึ่งแต่ละปีนะคะเขาก็จะมีลวดลายเสื้อผ้าลวดลายของกล่องที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่มีลูกแฝดอันนี้พิเศษจะได้สามกล่องค่ะ
เขาจะให้เราเลือกได้นะคะว่าเราจะรับเป็นกล่องของขวัญหรือว่าจะรับเป็นเงินสดแทนนะคะ มันจำไม่ได้แล้วว่าเงินสดเท่าไหร่นะคะ แต่แนะนำว่านะคะ เป็นกล่องมันจะคุ้มกว่านะคะทุกคน
สำหรับการลาคลอดนะคะ คุณแม่สามารถใช้สิทธิ์ลาคลอดได้ สามสิบถึงห้าสิบ วันก่อนถึงกำหนดคลอดนะคะ และก็ลาต่อเนื่องได้ถึงลูกอายุ เก้า เดือนนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะได้เงินจากรัฐบาลนะคะ ถ้าเป็นคนตกงานก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ยูโรต่อเดือนนะคะ สำหรับคนที่ทำงานนะคะ เขาก็จะได้มากกว่านะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอลูกอายุครบ เก้า เดือนนะคะ ถ้าเราไม่เอาลูกไปไว้ที่เดย์แคร์นะคะ เราอยากจะเลี้ยงลูกต่อเราก็สามารถลาได้อีกถึงลูกอายุ สาม ขวบนะคะ ใน สาม ปีที่เราเลี้ยงลูกที่บ้านเราก็ยังได้เงินเลี้ยงลูกนะคะ แต่ว่าจะไม่เยอะนะคะ ประมาณเดือนละ สองร้อย กว่ายูโรค่ะ
นอกจากคุณแม่ลาคลอดได้นะคะ ที่นี่คุณพ่อก็สามารถลาคลอดได้เหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าเรื่องรายละเอียดปลีกย่อยมันจะไม่พูดถึงนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ค่าใช้จ่ายในการคลอดนะคะ ไม่ว่าจะคลอดเองหรือว่าผ่าคลอดนะคะ ราคาเดียวกันนะคะทุกคน คือเขาจะคิดเป็นรายวันก็คือเอาง่ายๆก็คือเราจ่ายแค่ค่าห้องนะคะ ที่เราอยู่นะคะ ก็คืออยู่กี่วันก็คือจ่ายตามนั้นนะคะ ถ้าจำไม่ผิดของมุนตอนนั้นมุนจ่ายวันละ สามสิบแปด ยูโรนะคะ ถ้าจะให้คะแนนคุณหมอที่นี่นะคะสำหรับมุนนะ มุนไม่มีประสบการณ์ที่ไทยไง มุนให้คุณหมอที่นี่นะคะ คะแนนเต็มสิบนะคะ เพราะว่าความรู้สึกมุนคือที่นี่เขาดูแลดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอพยาบาลนะคะ แล้วก็ระบบมาตรฐานการให้พยาบาลที่นี่คือ สิ่งที่มุนชอบนะคะ มุนเคยพูดไปหลายคลิปแล้วก็คือความเสมอภาคนะคะ ที่นี่คือเขาไม่ได้มีแบบว่า แบ่งเกรดแบ่งมาตรฐานว่าเออมีห้องพิเศษนะ คนนี้แบบเออจ่ายเยอะดูแลดีอะไรอย่างเงี้ยที่นี่ไม่มีนะคะ ทุกคนคือมาตรฐานเดียวกันนะคะ ทุกคนเสมอภาค
หลังจากออกจากโรงพยาบาลหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ก็จะมี คุณนางพยาบาลนะคะ มาช่วยเลี้ยงลูกที่บ้านนะคะ มาช่วยสอนวิธีการให้นมลูกนะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อมยังไงนะคะ อาบน้ำลูกยังไงนะคะ
ถ้าผิดพลาดยังไงนะคะ มันก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกประสบการณ์นิดเดียวนะคะ ก็นำประสบการณ์เล็กๆนี่ค่ะมาเล่าสู่กันฟังนะคะ เดี๋ยวถ้าใครที่รอคลิปจัดฟันอยู่นะคะ มันติดไว้ก่อนนะ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวมันทำให้แน่นอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ